สวัสดีครับ พบกับรายการไรท์สาระกับครูแว่น คิว เอ อ่าไปเป็นเพื่อนเราได้ใน Line Official นะครับ มันจะขึ้น คิว อาร์ Code แล้วก็เอาแอปพลิเคชัน Line ยิงปึ๊กเข้าไป เข้าไปเป็นเพื่อนกันในนั้นนะครับ ก็จะมีสื่อโฆษณาลงไว้ให้ รู้สึกเดี๋ยวนี้มัน ภาพมันหายหายไปนะสำหรับไอ้พวก database เก่าๆอ่ะ มันจะมีแต่ YouTube ไม่เป็นไรครับ ตามดูในนั้นนะฮะ มีสินค้าอะไรมาผมก็จะลงแล้วเพื่อนๆก็ตามดูไปเรื่อยกันสินค้าในร้านว่ามันมีอะไรบ้างหรือสนใจสินค้ารุ่นไหนก็ลองทักมาถามดูได้นะครับ ดูไปหลายๆรุ่นนะบางทีแบบ แล้วถ้าอยากไปดูภาพย้อนหลังเข้าไปใน Facebook นะครับ Facebook นี่มันจะมีฐานข้อมูลอยู่แล้ว พิมพ์ไปเลย tec40store เข้าไปใน Facebook ปุ๊บมันจะมีสินค้าที่ร้านที่ร้านมีขายและเคยขายนะลองเข้าไปสอบถามดู สินค้าก็จะมีไล่ๆดูว่าใครมี Facebook ก็เข้าไปกดตามดูนะครับ ง่ายๆเลย หรือไม่ก็รอรับสื่อโฆษณานี่แหละ มันก็จะมีสินค้าหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆนะครับ ทำไมไม่ทำให้มันเป็นเว็บไซต์ใหญ่ๆเลย ก็คิดจะทำอยู่เหมือนกันนะแต่มันทำไม่ทัน <laughs> อ่ะเพื่อนก็ถามมาว่า กูมีมีด มีมีดมีดนอกที่มันเป็นมีดใบตายไหมที่ราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่อ่ะ มีดนอกมีดมีดนอกไอ้คำว่านอกนี่รวมจีนด้วยไหมถ้าเอาไม่แพงอะนะ ได้ครูโอเคมีนะฮะ อ่ะ นี่นี่คือมีดโรงงานนะครับเหมือนมีดแลนด์อ่ะ มีดโรงงานของแบบมันจะตีตีใครวะ เหมือนมีดมีดโรงงานที่โรงงานเขาผลิตแล้วก็ตีแบรนด์มาแล้วก็นำเสนอขายออกไปโดยที่เขาอาจจะไม่ได้มี เอ่อไม่อยากเปิดเผยชื่อบริษัทอะไรมากมายมันก็เลยไม่มีเว็บไซต์ครับแต่ว่าสินค้ามันก็วิ่งขายทั่วโลกแล้วก็มีคนหลายๆคนก็เอามันมารีวิวนะครับผมแนะนำงี้ถ้าเป็นตระกูลมีด มีดโรงงานนะนะ นี่ นี่ยี่ห้อ FBIQQ มีด เอฟ บี ไอ มีดแท้นะเว้ยนี่คือของแท้นะครับ เนี่ย แต่ว่ายี่ห้อเขาไม่ได้ไม่ได้ทำการตลาดใหญ่ๆการตลาดใหญ่ๆคือเหมือน Spyderco อ่ะมีเว็บ Spyderco Buck มีเว็บ Buck Ganso มีเว็บ Ganso Sanrenmu มีเว็บ Sanrenmu โอเคไหมครับอันนี้คือมีดโรงงานเลยที่เขาผลิตออกมาแล้วก็ขายเองนำเสนอ ซึ่งความคุ้มค่านี่ค่อนข้างจะคุ้มมากเลยนะครับราคาต่ำพันเดี๋ยวราคาไปดูนะ บางรุ่นก็มีสต็อกบางรุ่นก็หมดก็ลองสอบถามกันเข้ามาดูนะครับวัสดุที่ใช้ทำนะครับ สี่สองศูนย์ Stainless Steel ประมาณไหนอะครูมันก็คือกลุ่มสี่สองศูนย์น่ะสี่สองศูนย์ เอช ซี สี่สองศูนย์ เจ สอง สี่สองศูนย์ Stainless มันคือสี่สองศูนย์ หรือพวกเหล็ก เหล็กคาร์บอนโครเมียมทั่วๆไปนะครับความคุ้มค่าของมันก็คือมันเป็น full tang ด้วย มีดเล่มขนาดนี้นะครับวัสดุก็ประมาณนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมมีดเดินป่าเขาไม่ต้องการให้มันลับยากเขาไม่ทำ เอส สามสิบห้า เอส สี่สิบห้า วี เอ็น อะไรมาหรอกนะครับมันลับยากส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เหล็กเบอร์ประมาณนี้แหละเหมือนที่ผมทำมีด เอ็ม ซี ทู อ่ะเขาใช้เหล็กสเปคเหล็กประมาณนี้แหละ และเป็นมีดที่คน แนะนำ มีคนทำรีวิวเยอะนะครับแล้วก็เขาใช้กันทั้งโลกนะครับราคาก็ไม่แพงรุ่นนี้จะมีสต็อกเยอะหน่อยสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ นะครับเดี๋ยวผมจะลงราคาลงอะไรไว้นะเอามาลำๆให้เพื่อนดูเนี่ย คือถามว่าทำไมไม่เอามาถ่ายมันไม่ค่อยมี value เท่าไหร่นะแต่ว่าเพื่อนถามหาก็เอามาให้และอีกคำถามหนึ่งเขาถามมาว่า ครู แล้วกับมีดไทยอ่ะมีดไทยผมมีดไทยผมแยกงี้นะ มีดไทยคือมีดช่างเออผมพูดอย่างนี้ดีกว่าอันนี้ที่ความคิดผมเองนะมีดไทยคือมีดช่างไทยจะช่างอะไรก็แล้วแต่ นะครับ มีดไทยอีกแบบหนึ่งที่มันราคาไม่แพงเขาเรียกมีดการเกษตรเคยเห็นไหมฮะเล่มสามสี่ร้อยเอง แต่นั่นมันจะเป็นเหล็กนะครับมันจะเป็นเหล็กพวกเหล็กแหนบอะไรที่ช่างเขาเอามาตีกันอ่ะ เอามาตีเหล็กนะไม่ใช่ไอ้ที่เอามาตี <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นนะเออเข้าใจไหมเป็นช่างที่เขาเอามาตีเหล็กกันอ่ะ นี่ก็เหลือเล่มเดียวมั้ง ตามตามดูฮะถ้าถ้าเราไม่เลือกมากก็จะมีของเล่นเยอะเลยนะครับ นี่มันมีเต็กล็อกมาด้วยเอากลับไปเรื่องเดิมก่อน มีดการเกษตรดีไหมดีครับใช้งานดีใช้ง่ายทนแล้วก็ไม่แพงด้วยเพราะว่ามันเป็นมีดอุตสาหกรรมมันไม่ได้เป็นมีดที่เอ่อให้ช่างนู้นทำเป็นเล่มเดียวในโลกไม่ใช่เป็นมีดใช้งานเลย ดีแบบแบบนี้ไหมอันนี้ก็ดีแบบนั้นแหละแต่นี่เป็น stainless steel และมีซองมาให้ด้วย แล้วมีดการเกษตรล่ะมันไม่มีซองอะสิคุณก็ต้องหาซองทำเองหรือ บางช่างเขาก็มีซองมาให้ด้วยคุณก็เลือกเอานะครับสเปคพอกันเลยเพียงแต่ว่านี่มันเป็น stainless steel มันไม่ใช่ไม่ขึ้นสนิมเลยขึ้นสนิมได้ยากนะครับเพราะว่าเขาออกแบบมาเพื่อให้มันทนทานต่อการกัดกร่อนนะครับก็เลยไอ้ธาตุโครเมียมเข้าไปนี่แหละ นะ แล้วก็ที่มันเท่คือมันมีซองมาด้วย ซองนี้ก็จะมีตัวล็อกตัวนี้เขาเรียกว่า Tek-Lok นะครับ Tek-Lok ตัวนี้ปรับระดับได้นะครับ ผมไม่ทำให้ดูนะเพื่อนๆซื้อไปทำเองที่บ้านนะฮะหรือคุณอยากจะกลับด้านในการพกอันนี้คือเข็มขัดใช่ไหมร่องเข็มขัดเข้าไปในนี้ ก็จะพกไว้ลักษณะประมาณนี้ นี่ ก็หยิบใช้ก็ดึงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับหรือคุณจะไป adapt apply เอาไว้เข็มขัดด้านหลังอะไรเงี้ยก็ลองดูมันทำได้หลายวิธี นี่ FBIQQ ชื่อน่ารักจัง นะครับก็ลองดูได้นะครับเผื่อใครสนใจนี่คือมีดใบตาย ที่ราคาไม่แพงแล้วก็ยอดขายก็ดีนะครับมีมาเรื่อยๆมีหลายหน้าตาด้วย นะนี่แต่ผมไม่ทำรีวิวให้หรอกนะไปแทงกระโปรงแทงกระป๋องอะไรไปดูของคนอื่นเขาเขาทำไว้เยอะแยะแล้วนะฮะ นี่แหละผมก็แค่คนขายมีดนั่นแหละสวัสดีครับ